ปะไอ้ตัวเอาถุงอันนี้มาใส่มาเนี่ยตุ๊
ฮะ
อหย่างกันลูกค้ากันเลย
เอาถุงอันนี้มาใส่มาเลย
โอ๊ย
ลูกค้ากำลังมาซื้อก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ค่ะปรุงเลยค่ะไม่กลัว
สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ
เอาเส้นอะไรหนูจ๋า
บ้านจะเอาไว้ค่ะเอาไปยงพอสักก่อน
ไม่ได้อยากเป็นคนสวย
โอ้เจ้าเด็ก
แม่ขอเล่นน้ำเด้อ
ไอ้เส้นเล็ก
ผู้ใดได้ผัวฝรั่งก็สิเป็นคือข่อยนี่ละ
เส้นเล็กแห้งของคอยหัน
เส้นเล็กแห้ง
เหมือนเดิมเพิ่มเติมความอร่อย
จ้า จ้า
ยามเวลาไปใช้ชีวิตติดหรูก็ติดหรูไป ยามมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮาก็เป็นคือเก่าหั่นล่ะ
เอาไก่กับอุ้ม
ว่ามันเดือนหนึ่งนะกูได้มากินก๋วยเตี๋ยวตรงเนี้ย
นี่แหละเอ้าแล้วไอ้มา
สิสองแล้วอีแม่เอ้ย
ไม่ใช่พอเวอร์
มึง
เอาแบบกูมาอยู่นี่
เวอร์ไป มาหั่นล่ะมาเทื่อใดก็บ่เห็นเจ้า
มาไม่โทรถามมันมาเฮ็ดออกวะ
เฮ็ดนั่นออกสามดอกสิไปอยู่บ่
โอ้ย
กำลังเว้ากันเรื่องเฮ็ดนี่ล่ะเรื่องเว้ากันเรื่องหาเฮ็ดอยู่ค่ะหาเฮ็ดอันอยู่บ้านไส้ทองหั่นล่ะเจ้าหันบ่มาจักเทื่อ ก็เลยว่าเอ้ยแคทบ่ได้มาเป็นเดือนแล้ว
เจ้ากินก๋วยเตี๋ยวบ่
โอ้ยข่อยยังบ่มีเงินแหม
บ่
เอามาเล่นดิ
ด้านหลังจะเป็นลูกค้าเด้อ
มันเล่นเหรอเล่นเลยลูกไม่เป็นไร
ด้านหลังเราจะเป็นลูกค้า เข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อจ้า ปอกคา มีดกับเขา อะไรกระปอกยากกินเนื้ออันนี้
แม่สั่งไว้โลดเนี่ยมันเย็นมันก็อยู่
เออเออสั่งไว้ก็สั่งไว้แล้วเอาเส้นหยังให้
ไม่ขาว
นี่ขาวไม่เลย
แม่เพิ่มเอ้ยเพิ่มเอาเกาเหลาดีกว่า
เอาเกาเหลาเออเกาเหลาบ่ใส่ผักบ่ลูก
เกาเหลามาสิแสบบ่
ใส่ เอาขี่จะตอแหลค่ะ
บ่แซ่บเด้อ ต้องใส่กินฝีมือ
กินกระโบอิ่มกินเกาเหลาไม่อิ่มบ่อย่างอีก
บ่ซั่นอีหลาก็เอาอันนี้ก็ได้อีหลาก็เอาเส้นหมี่ก็ได้ตัวถ้าย่านบ่อิ่มหา
อืม
สวยน่ารักจังเลยครับขอบคุณค่ะขอบคุณที่ชมนะคะ
เออเกาเหลาก็ได้ไม่เป็นไร
เกาเหลา
ไม่อยากกินเส้นก็สั่งเกาเหลาลูก
เอาถุงยาไปเอามาถุงยาไปใส่แล้ว
เปิดบ่เห็นของเจ้าเออ
เอา มันปิวไปที่ไหนผมก็เอามาวางไว้นี่
จังหวะ
โอ้ยพี่เดี๋ยวจะของมากับผม
เจ้าของไปว่างเองได้ไอ้แคทเอ้ย ว่ายายต่วยบ่ได้ได้เราสิประสาทขึ้นได้หั่น เรายังบ่ได้ไปใส่อยู่สิว่า
มีบอสจะตัวไปซื้อแล้วบัดนี้ฮัน
ไปได้นะมะ
ฮะ
จากกระเบือยันเลือดลบบัดนี้เอามาหมดแล้ว ไม่ตะกอกตะเกียบเครื่องซัก
ใครละใครละ
มาโมมาม่าผมก็มีบอสบัดนี้
ฉันละเมื่อยไปเฮือนพ่อยายแสง
มีบอสบัดนี้ไปเลย
ฉันเมื่อยมาก จะเอาลูกชิ้นบ่
ฮะ
สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วทักทายกันได้เด้อ
เอาบ่
คอยก็เอาตัวเนาะ
เออ
พอเรียกคนก็เอาน้ำซุปตัวเอง
ขายเฮือนไผเลยไอ้แคท
ฮะ
ผู้ใดขายอีหยัง
ยาพัดมาแล้วเอามาว่างขาย
อ่า
มีบอสุอย่าง
เออ ถ้าบ่มีขาดเหลืออีหยังก็สิไปเอาพุ่นละ
อืม
ปอกอะไรปอก
ไปเอาหลายรอบแล้วมัน
ต้นข่าค่ะลำข่า
มาเดี๋ยวน้ำซุปเป็นข้าวเอาหน่อยเจอไปยัง
เอาลูก
ปอกลำข่า
เดี๋ยว ไอ้ฝ่ามันเอามีขาว
รำข่า
ที่เกาเหลาว่าลืมเหรอ
ต้นข่าอ่อนน่ะ
มันสิดายาย เฮ้ยนี่
แม่ว่ามันไกลเขาออกหรอบ่
ออกตัวนึง
เอาอีหลีนี่
เอากระโตนั้นย่างล้วนๆมึงบ่เห็นนะ
เวท
อีฝ่าก็ยังถ่วงอยู่อีฝ่าว่าเอาไก่อันไม่น้ำคือปล่อยไก่ก็ยังว่า
มันมาก่อนยังบ่มา
กำลังจะดำน้ำ
โอ้ย
บ่เหลือบ่เหลือ
ฮอน
ดำน้ำ
บ่ได้แดก
แล่นน้ำไก่
บุกลงไปเลย
ไปแจกหมดเลย
เข้มเข้มกะหยังบ่น้ำซุป
ได้
เอา
โอ้มาลืมเลยค่ะ
ใส่หอมเลย
ได้
สิเขาอาบน้ำบอกเข้าไป
ปอค่ะ
อ่ะ
เข้าเลยลูก
สวัสดีจ้า
ห่มแล้วเข้าไปเลย
อะไรนะ
เข้าเลย คนเก่งแม่เข้าไป
พุ่งข้าไปเอาอันโทรศัพท์อยู่ในห้องแม่แม่น้ำให้เนี่ยไป
กำลังจะลง
ใส่ลูกไปเอาโทรศัพท์ก่อนเครื่องนี้แบตสิเบิร์ด สวัสดีครับ
มันยังจืดๆดอก
จืดบ่
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
มันน้ำก็เปิดมาใส่บ่
กระดาษนี่แหละ กระดาษพลาสติก
มีกี่สีกี่สี
เข้ามาทักทายกันได้เด้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับลูก
น้ำตาลน้ำเตินมีหรอบอก
มีเบิดแล้วเอามาแล้วบัดนี้
ไอ้อะ
ไปยังพวกกันมาก็ไปกินกระดูกนั่นกระดูกนั่นตักมาคอยเนี่ย
โอ๊ยไปชาร์จแบตให้แม่นะไปเสียบชาร์จแบตให้แม่นะไปลูกไป
คือหล่อนไทยละนะมัน
หล่อนกระยามันก็กินคือเก่า
แบตปีแต่เครื่องซีเบิร์ดสวัสดีค่ะ ปอกรำค่ะ
ไอ้ลามากินกระดูก
เปียไปไหนเปียลูก